สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อะไรพี่เล
ไม่รู้รายการอะไรเนี่ย
ครัวคริตจานด่วน
หลายปีแล้วนะ
พี่เลเตรียมอะไรมาให้ผมบ้างครับผม
ไม่รู้อยากทำอะไรก็ทำ
ถ้าผมทำเลยนะ
ทำเลย
ทำเลยนะโอเคจบ
เฮ้ยง่ายไปป่ะ ไม่ผมเตรียมมาผมก็แอบกินอยู่ดีอ่ะ
ผมไม่กินเพราะว่ามันมีน้อย
ไม่ครั้งที่แล้วเอาอะไรไปกินอ่ะใช่ป่ะ โอ้ผมอุตส่าห์กะแบบว่าพันกับแบบไปพาร์ม่าแฮมใช่ไหมโอ้โหกินกับน้ำเก๊กฮวยตอนตี 2นะก่อนนอน
พามาแฮมนะพี่เว้ย
สุดยอดอ่ะ
พาร์ม่าแฮมวันนี้ซื้อจากที่ไหนได้มาแต่ใด
ตอนใต้ของ สุโขทัย
อ๋อ
ร้านของลุงฟรานเชสโก้
มี asparagus นะครับ
ครับหน่อไม้ฝรั่งนั่นเอง
หน่อไม้ฝรั่งเขียว
วัตถุดิบที่วางอยู่ตรงหน้านะฮะคล้ายๆกับเหมือนเราจะทำแบบอาหารทานง่ายๆเหมาะมากสำหรับการทานเช้าๆอย่างนี้
ครับ ครับ เรามีเบคอนจัดไปอย่าได้เสียเพราะผมรู้พี่เลชอบเบคอน
เบคอนที่สุดยอดนะครับ
ครับ แล้วผมก็มีไข่ใช่ไหม นมข้นจืดครับผมเพื่อเพิ่มความหอมมันเข้มข้น ให้กับ scramble ของเราปั๊บเข้าให้นี่แหละครับพี่เลใส่เข้าไปนะนอกจากจะหอมมันข้นและเนี่ยนะมันยังเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมแล้วก็ไปตัดกับความเค็มของพาม่าที่จะกลายเป็นชามของเราในวันนี้
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
Yes sir
เดาว่าชามจะอยู่นี้ฮะ อะไรวางไว้แถวๆ
อะไรอย่างนั้นครับโอ้เก่งมาก พี่เลครับผม
ครับพี่
พี่เลสามารถทำ scramble ได้เลยนะฮะได้
อันนี้คุณทำอะไรเนี่ย
นี่ผมจะทำก็เป็นพาม่า bowl ไง
ไข่เจียวฮะ
อะไรนะ
สแครมเบิ้ลเอ็ก
scramble ไข่ข้น เบคอนครับผมแล้วก็ตามด้วย asparagus ไข่มะเขือเทศชีสจบแล้วถ้าเกิดพี่เลอยากที่จะเพิ่มรสชาติก็มีเกลือแต่ไม่ต้องแล้วล่ะพี่เลอยากได้ปาปริก้าไหมครับปาปริก้าครับ
อยากใส่อะไรใส่ไปเลย
ปาปริก้าอยู่นี่ นี่แต่ใช้มอสซาเรลล่าก่อนนะ แล้วก็กรูเยร์นะฮะสวยงาม
เบคอนลงเลยนะ
Yes sir เบคอนปุ๊บพี่เลก็ asparagus ผัดไปพร้อมเบคอนก่อนนิดหนึ่ง ขึ้นไป200 องศานะฮะ ปรุงได้เลยตอนนี้ด้วยพริกไทยดำนะฮะ มะเขือเทศ อูเย่ อย่างนั้น
น่ารับประทานมาก
พี่เลคนเลยครับคนเบาๆไม่ต้องให้สุกมากแล้วครับแล้วเราก็มีทั้งกรูเยร์ทั้งมอสซาเรลล่า เอาละคนเลยพี่เล ปั๊บเข้าให้แบบนี้ โป๊ะโหยยา
ปาปริก้า แล้วไงต่อพี่
ครับถ้วยเล็กถ้วยใหญ่แล้วก็ดูไปตามไซส์ของพาร์ม่าที่มันหดลงมาแล้วกันพี่
ไปทำให้มันเป็นเหมือนแบบภาชนะอะไรอย่างเงี้ย
วาง ใช่ถูกต้อง ก็เน้นให้ top เป็น asparagus สวยๆอย่างเงี้ยนะที่เหลือเดี๋ยวเราก็กินได้เลยไงดีไหม
ดีครับพี่
จะได้ไม่เสียเวลา เปาะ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  เปาะ
สวยงาม
เสร็จ แล้วก็พร้อมกิน อย่างนี้โอ้ต้นหอมหน่อยไหมฮะ
ผมนี้เลยผมไม่รอนะ
พิมพ์รอแล้วครับอร่อยแน่นอน ใช่เป็นไงฮะ
ใช้ได้
หอมมากนะ
เยี่ยมยอดเช้าๆอย่างนี้นะเหมาะมากอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปมันอาจจะ work กว่าหน่อไม้ฝรั่งที่เราใส่ไปก็ได้
ไม่แน่
ลองทำกันดู
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมท่านผู้ชมที่อยู่กับเรามากับวัตถุดิบดีๆที่พี่เลนำมา
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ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 
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เริ่มเลยเหรอ
อ้าวทำอะไรก็ทำเริ่มเลยครับผมพี่เลครับผมใช่ครับพี่เลเอาอะไรมาครับ
ไม่มีก็อยากทำอะไรก็ทำ
พี่เอาอะไรมามะเขือเทศ
มะเขือเทศก็มะเขือเทศไง
ไข่
ก็ไข่ก็เบคอนปะ
พี่เอาเบคอนมาปะ
ไม่รู้เห็นเขาวางไว้นั้นก็วาง
แล้วชีสปะ
ก็เขาวางปะล่ะ
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดนะอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์ 9:30 นหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ